หุ่นพยนต์พร้อมเข้าฉาย ปรับ2เวอร์ชันงงคนเซ็นเซอร์ใช้เกณฑ์ตัดสินอะไรทำไมไม่เหมือนกัน ได้ฤกษ์เข้าฉายแล้วสำหรับภาพยนตร์เรื่องหุ่นพยนต์หลังจากประกาศด่วนว่าหนังต้องเลื่อนฉายไม่มีกำหนด เพราะทางกองเซ็นเซอร์อนุมัติให้เป็นหนังเรทฉบับ 20 ขีดกลางจนทำให้ทั้งผู้กำกับอย่าง ไมค์ พลธฤต โชติกฤษดาโสพลต้องเข้าไปคุยกับกองเซ็นเซอร์ถึงเรื่องการตัดต่อหนังและเรทของหนัง โดยล่าสุด 6 เมษย.ผู้กำกับคนเก่งได้นำภาพยนตร์เรื่องหุ่นพยนต์มาฉายให้ดูอีกครั้งว่าหลังจากผ่านการตัดต่อใหม่เป็นอย่างไรก่อนที่ภาพยนตร์จะเข้าฉาย ไมค์ พลธฤตได้เปิดใจถึงประเด็นต่างๆที่เกิดขึ้นตัดทุกฉากที่เป็นประเด็นเลยไหม แก้ไขทุกฉากที่มีประเด็นในร่างที่เป็นเรท 18 บวกมันเป็นการแก้ไขที่ไม่ตัดออกหมดใช้วิธีทำ cutting เอา cutting ช่วยเราพยายามเอาซีนทุกอย่างไว้อยู่ใช้วิธีในการตัดช่วยหรือว่าพากย์เพิ่มเข้าไปมันเลยเพิ่มมาอีก 4 นาฬิกานาทีนักออนขยายความ มีการถ่ายเพิ่ม จริงๆมันมีฟุตอยู่แล้วในเวอร์ชั่นเรท 20 ขีดกลางเราเล่าให้คนดูตีความเองแต่พอมามีต้มเรื่องศาสนาที่มันยังไม่เคลียร์เลยจำเป็นต้องเล่าเพิ่มเอาที่เราถ่ายไว้แล้วมาเพิ่มจริงๆแล้วอยากให้คนดูดูแล้วตีความเองมากกว่าพอบางอย่างเขากลัวว่าคนจะเข้าใจผิดคือมันเกี่ยวกับศาสนาเราก็ใช้วิธีในการเล่าด้วยภาพ cutting เพิ่มเข้าไปฉากเน้นกอดแม่ยังอยู่ไหม ยังอยู่ครับเราอธิบายให้เขาเข้าใจแต่มันก็ไปชิ่งอีกซีนที่มีจับตัวสีกาเหมือนกันแต่อันนั้นใช้ cutting ช่วยใน6ข้อที่ทางกองเซ็นเซอร์ไม่ให้เราผ่านมีข้อไหนที่ติดใจเรา มันก็มีข้อที่ประหลาดข้อนี้ผมงงมากชื่อวัดไม่ให้เห็นชื่อวัดเราก็รู้สึกว่าชื่อวัดเป็นชื่อที่ผมตั้งขึ้นมาในเรื่องมันไม่มีของจริงในโลกใบนี้แล้วตัวละครต้องเดินเข้าวัดผมไม่สามารถยกอันนี้ออกไปได้ตอนแรกยังไงผมก็ไม่ยอมเขาเองก็ไม่ยอมเลยเดินคนละครึ่งทางผมลบคำว่าวัดออกหัวเราะผมเชื่อว่าคนดูดูก็เข้าใจ เมื่อวานผมลองเปรียบเทียบดูผมนั่งดูหนังเรื่องนั้นผมก็ช็อกเลยเรื่องนั้นเป็นหลวงพ่อแต่ทำไมเรื่องนั้นได้ทั้งที่มันก็ต้องผ่านกองเซ็นเซอร์ที่เดียวกันอันนี้ไม่ได้พาดพิงนะแค่ยกตัวอย่างให้ฟังเฉยๆมันเลยไม่รู้ว่าทำถูกใจใครหรือให้ถูกใจเซ็นเซอร์ที่เป็นตรวจซึ่งไม่รู้ว่าจะโดนเซ็นเซอร์คนไหนอีกแต่อีกเรื่องที่ผมรู้สึกน้อยใจสุดๆเกิดเรื่องเมื่อวันฉายรอบสื่อวันนั้นเราช็อตฟีนวันนั้นเป็นวันที่7เป็นวันที่ผลพิจารณาออกมาว่าราได้เรท 20 ขีดกลางซึ่งมันมีเหตุการณ์หนึ่งที่ติดตามผมถึงทุกวันนี้มันจะมีกลุ่มแฟนคลับของนักแสดงผมหรือนักแสดงที่ถูกเชิญมาเอาตั๋วมาคืนผมแล้วบอกผมว่าพี่หนูหนังพี่ไม่ได้นะผมดูหนังพี่ไม่ได้นะเจอตรวจบัตรผมก็ช็อกเขาเองก็ช็อกเพราะว่าผลมันรู้ว่านั้นแล้วเขาตั้งใจมาดูช่วงนี้เรื่องพระสงฆ์กำลังมีประเด็นแรงๆเลยทำให้ไม่ผ่านหรือเปล่า ถ้าถามผมผมก็ไม่รู้วิธีของเขาอะเพราะแค่เรื่องทรงผมกับหนังสองเรื่องมันก็ไม่เหมือนกันแล้วผมก็เลยไม่รู้ว่าตกลงเขารู้สึกยังไงกับมันเขาคิดยังไงด้วยมาตรฐานของเขาเราก็ต้องแย้งไปและตั้งรับกับมัน